สวัสดีครับแฟนๆคอกีฬานะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ กับวงการมวยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังกระพือหนักนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่สนใจอย่างมากนะครับ โดยนะครับสื่อมวลชนนะครับได้พยายามเจาะข่าวตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยนะครับมีโปรโมเตอร์จากต่างประเทศนะครับได้เชิญแสนชัยนะครับ ดวลกำปั้นกับฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับ กติกาสากลต้องน็อกเท่านั้นด้วยนะฮะ นะครับสำหรับนะครับรายละเอียดก็คือในส่วนของสุภชัยแสนพงษ์หรือที่รู้จักกันดีในนามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับยอดนักมวยไทยชื่อดังเจ้าของรางวัล ยอดมวยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับว่ามีโปรโมเตอร์ต้องการตัวเขาเนี่ยไปชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์ที่ประเทศแคนาดา ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ โดยนะครับมีการระบุในส่วนของกติกาด้วยนะครับว่าเป็นแบบมวยสากลหกยกไม่มีกรรมการ และไม่มีการให้คะแนนโดยผู้ชนะคือต้องน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้อย่างเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ดีนะครับแสนชัยวัยสี่สิบสองยอมรับว่าไม่ถนัดมวยสากลแต่ถ้าเป็นมวยไทยนี่สู้ตายนะครับแล้วก็พร้อมลงนวมขึ้นชกนะครับสำหรับไฟนี้สำหรับแสนชัยนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นนักมวยไทยที่เก่งที่สุดนะครับเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ โดยเคยขึ้นชกมวยสากลห้าครั้งมีสถิติชนะทั้งห้าครั้งนะครับน็อกสองครั้งรวมทั้งเคยผันตัวนะครับจากผืนผ้าใบนะครับมาสัมผัส ผืนหญ้าด้วยการเข้ามาเป็นนักฟุตบอลของเมืองทองยูไนเต็ด สมัยยังใช้ชื่อเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก่อนจะกลับไปชกมวยไทยอีกครั้ง ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวนะครับวงการมวยอย่างไรก็ตามนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยว นะครับจะนำนะครับข่าวสารของเจ้าแสนชัยมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี คำแนะนำนะครับ มีช่องทางสำหรับผู้ที่สนใจกีฬา นะครับ ชอบกีฬาต้องไม่พลาดกับ ช่องทางออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ทันสมัยในเวลานี้นะครับ เป็นทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube Five Thai Press นะครับ Five สู้ Thai Press ก็ผู้สื่อข่าวของคนไทยนะครับ ที่นำผลการแข่งขันข้อมูลข่าวสารทั้งกีฬาไทยและต่างประเทศมาให้ติดตาม ติดตามได้นะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Five Thai Press เป็นประจำทุกวันครับ